ไปยังไปไป
ของแท้พี่น้องวันนี้ก็
โอ้ยได้หอดขนม เอาลูกมา
อยู่กับทีมงานนะครับ ทีมงานเข้มแข็งอีกแล้ว
หวานเจี๊ยบ
เชฟมน นะครับ เชฟลิน
น้องใหม่เจ็บเลย
เชฟ
ขึ้นกับพัดน้องใหม่ก็เสียบเลยครับ
ทิว
วันกับหมกหน่อไม้
โอ้ยผัดใส่เอ็นไก่มันก็บ่แซ่บก็สิเป็นจังไดเนาะ
มันแท้เด้อพี่น้องเลย
อืม
โอ้ตัวนี้มีเมนูพิเศษ มีกอกใส่ กอก ของแท้ครับ โอ้นะเบิดได้รับเกียรติอย่างสูงครับ
นั่นจะเป็นแนวนั้นละบาทนี่
บ่ต้องให้กิน
ฮะ
แขนไปสูงๆแต้ม
เราม่วนเราหัวกันไปครับ
คุณเอานี้ไปทำ
หักกันแพงกันไป เชฟตูนก็มาแล้วครับ
มันยำนม
ท่านประหลัด
ขนมแม่ขนม มันเอา
โอ้มันบ่หยิบมันเอาถิ่ม
มันกินนิดนึงมันก็
เฮ้ยไอตัวนี้มาจากไหนนี่ไอตัวนี้มาจากไหนนี่
ไอตัวเล็กเออไม่หัก ตี เฮ้
ของแท้ของแท้พี่น้องเอ้ย
เอื่นเพิ่นตี
วันนี้มาโอ้นี่เชฟมุนบอกบ่แสบยังก่อน
ไปหาหมอ
บ่แสบไปหาหมอเพิ่นนะ ของแท้ครับพี่น้องเอ้ย
เอาเดี๋ยวเนาะหมอโบดหมอไอ้เนาะ หมอโนดหมอ บอยหมอ
กินข้าวง่ายครับว่า ภาษาลาวเขาว่ากินข้าวง่าย
จริงๆบักหลาอำไปอำ
ภาษาไทยเขาว่าเนี้ยก็ กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงนะ
มันเอาถิ่ม
มาตรฐานครับ
โอ้ย แต้มโอ้ยพูดแบบแต้ม
มีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งข้าวเจ้าครับ
แต้มแต้มแต้ม
เออมันต้องกินยังสั้นแหละ
เมนูเด็ดวันนี้พระเอกก็คือแกงหน่อไม้ใส่ไก่นะครับ
เอานี่เอา เอานี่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 
ไก่นี่
เอานี่เอา
ใช้ไก่บ้านนะครับใช้ไก่บ้านนะครับ
โอ้ยมันรู้จัก
ไก่บ้านกินนะครับ มันจังนัวจังแซ่บ มาตรฐานครับ
เฮ้ย
ขึ้นหนูไม่รู้ยังไง
แต่ประธานลิ้น เว้าเสียงดังกว่าหมู่แต่ประธานลิ้น หยอกกันเด้อครับพี่น้อง
ต้องถามด้วยความเลยดิไม่กินฟ้อนไม่กินฟ้อนเขาจะบอกไปเลย
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ไปไหนโอเค
หักกันแพงกันครับเรื่องนี้มา
แบบ
บ่ได้ลงแขกเขาเด้อตัวนี้
สวยไม่ฟ้อนมาเนี่ย
ใส่มันจะขายก็ได้
อุ้ย
อุ้ยแม่
ว้าวว้าวนี่มีหนูน้อยตัวเล็กมาอยู่
คืออะไร
ไปก่อน
หมูอยู่
มาพี่น้องกินน้ำกัน
นี่มันไปไหนให้
นี่เจ้าอย่างเอาน้ำบ่
เลยลงแขกเขาคือเบาสุก
เที่ยวนี่ครับ โอ้
คูณนะ
นะ
กูมักลงไปเลย
กินกินแบบว่าไปกินชาบู
คือว่าเป็นสิโทรไปเยอะ
เขาก็ย่างไปดิพากันมายังเลย พากันมายังเลยดิ
บ่บอกม่วนมันจะไปเอาเหลา บ่ได้ว่าจะไปชาบูเลย
ก็เรามาให้แน่ติ
เออเจมดเจมด ทีมงานเข้มแข็งครับ
เอาเงินต่อตังค์ไปก่อน
มื้อนี้อาจเสียน้อยแน่กับบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าก็มีภารกิจกันหลายๆคน ของแท้พี่น้องของแท้ เทศบาลไหนหันหลังมาเบิ่งเบิ่งละมน งานเทศบาลตำบลฝาหยาดยโสธรครับ ของแท้ของแท้
ไปบ่ไปบ่
แต้มบอย หลงแอบ เรื่องคุณยินิด เพิ่นคิดจังไดเพิ่นอยากไปนำเขาเพิ่นอยากไปเห็นอะไรกันฟ้อนนี่ เขาสิพาไปอะไรกันฟ้อนพุ่นน่ะนะใส่ กระเทยนะ
ตอนไหนตอนนี้บ่
แม่นเขากำลังออกไป
โอ้
ย่างก็ได้กว่ากันอีกแล้วละ
มาทานมาทาน
มันไปอัน อีตู้ เห็นแต่รถเจ้าจอดว่างให้แอบซะ
บ่แม่
หัวสุดน้ำใหม่เลย
เออเอาดี เอาดี
ประมาณ ของจริงเหมือนว่า
เออน่ะ
ตัวได้มาตัวได้เนาะแม่มาริว
สวัสดีลุงป้า เออกำลังมวน
มันลุงแล้วมันกินไปเรื่อยๆว่ะ มันไม่ได้เบี้ยนึกดึกเราหัวทุบไปต้องมันเนี่ย
แต่คนมากินกันยังไงหล่มเลยเนาะ มันหนอกก็จะได้เรื่องเนี่ย กว่าอันกว่างานนะไม่ต้องไปเรื่องเรื่องนะ
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน แซ่บๆกินหลายคนก็มวนมีความสุขกินได้หลาย กินได้แซ่บ
บ้านคือว่าแสบตายไป
<laughs> กินผู้เดียวบ่แซ่บเนาะพี่พ่อเนาะ เออ แล้วมีหมู่มีทีมงานกิน มาทานครับ แอดครัวลุงต่ายสาขา2 ตูนน้ำท่อมไว้ใส่ละน้ำท่อม
เจ้ากินแล้ว
เช้ากินแล้วแม่นบ่ เออ เพื่อสุขภาพติ เอามักไผมักมัน ถ้ามันบ่ผิดกฎหมาย กินไป <laughs> อิ๊ว มีหยังนะครับ มีเป๊ปซี่กับโค้ก อย่างละขวด บำรุงดีแท้